โอ้โหทุกคนวันนี้ผมบอกได้คำเดียวเลยมัน exclusive มากๆทุกคนวันนี้ผมจะมาเจอกับวัยรุ่นทำไร แล้ววันนี้เนี่ยผมจะพาทุกคนนะครับมาเข้าสู่รายการ Healthy Design by นนท์นะครับสุขภาพออกแบบได้ผมถามเรื่องชีวิตประจำวันหน่อยวันวันหนึ่งเนี่ยทำอะไรบ้าง
ช่วยแม่ไปทำขนมจำไปตั้งขนมที่ร้าน
ตั้งแต่เล็กๆเลยไหมหรือว่ายังไง
จนจบป.6 ครับ
ป.6 เลยอ๋อป.6 มาถึงนี่เลยนะได้มีงานประจำอะไรไหม
ไม่มีครับ
วันที่มีทหารมาถ่ายคลิปแล้วก็บอกเฮ้ยวัยรุ่นทำไรเบรู้สึกยังไงบ้างวันนั้นอ่ะ
ตกใจครับ
เฮ้ยวัยรุ่นทำอะไรอ่ะ
วันนั้นจริงๆใบยองทำอะไรอยู่วันนั้น
ทำอุปกรณ์อยู่ครับ
ทำอุปกรณ์อยู่ วันนั้นทำอุปกรณ์อยู่แล้วบอกได้ไหมอุปกรณ์ที่ทำใบยองทำอุปกรณ์อะไร
อุปกรณ์เสพยาไอครับ
เสพยาไอ
อุปกรณ์อะไร
อุปกรณ์ยาไอซ์ครับ
แล้วตอนนี้เลิกแล้วยัง
เลิกแล้วครับ
เลิกแล้วเลิกมากี่เดือนแล้ว
3 เดือน
เราติดยาเสพติดมานานแล้วยัง
นานนะครับ
ใบยองเลิกเพราะอะไร
เพราะว่ามีงานทำแล้วก็ได้มารู้จักได้ดังที่นี่ครับ
คือเขามีอุปกรณ์ง่ายเป็นนักวิทยาศาสตร์เองเลยทุกคน <laughs> สุดยอดหลังจากที่พี่ทหารเขาถ่ายคลิปมาแล้วเนี่ยเราโดนจับไปสอบสวนอะไรไหม
ไม่ครับเรียกแม่ครับ
ทำไมถึงเรียกแม่ทำไมถึงเรียกแม่
ไม่ให้ช่วยคุยกับทหารดู
ช่วยคุยทหารดูโอ
ให้แม่ช่วย้
ไอ้แม่มาช่วยก่อน
ครับ
เพราะว่ากลัวโดนจับ
ครับ
แล้ววันนั้นโดนจับไหม
โดนจับครับ
โดน <laughs> ปล่อยปุ๊บแล้วก็กลับมานี่เลยงั้นเหรอ
ครับ
อ๋อแล้วเป็นไงบ้างโอเคไหม
โอเคครับ
แล้วหลังจากนั้นรู้ไหมว่าคลิปของเราดังมาก
ไม่รู้
ไม่รู้มีงานเข้ามาเยอะไหมครับ
มี
ที่แรกที่ติดต่อเขาให้ไปที่ไหนครับ
ที่หาดใหญ่เชฟครับ
เชฟใช่ไหม สุดยอดทุกคนถ้าคนที่ติดตามคลิปของใบยองเขาอยู่นะวัยรุ่นทำอะไรเนี่ยเราจะรู้เลยนะครับทุกคนว่านะครับเขาไปเป็นเชฟน่าได้มากเลยนะทรงผมนี่ไปไว้มานานแล้วยัง
ปีกว่าครับ
ถ้าเขาจ้างล้านหนึ่งตัดไหม
ไม่ตัด
จ้าง10 บาทติดตัดไหม
ไม่ตัด
<laughs> นี่ก็จะตัด10 บาททำไมถึงชอบไว้ผมทรงนี้ครับ
มันสไตล์ผม
มันเป็นสไตล์ทุกคนลองฟังดูมันเป็นสไตล์สุดยอดอะผมสวยมากใช้ยาสระผมวันละกี่ครั้งอะ
อาทิตย์ละครั้งเองครับ
อาทิตย์ละครั้งเองอาทิตย์ละครั้ง
ครับ
โอ้เขามีเทคนิคนะแล้วสระนานไหมอาทิตย์ละครั้งเนี่ย
เป็นชั่วโมง
เป็นชั่วโมงเลย สุดยอดไม่ว่าเป็นซันซิลโดฟคลินิกเคลียร์เอ็กซ์แอนด์โชว์แล้วแต่เลยนะผมว่านะต้องเข้าเลยโฆษณาเนี่ยอยากให้ใบยองฝากถึงวัยรุ่นนิดนึงที่ติดยาเสพติดในฐานะที่ใบยองเนี่ยเคยติดมาก่อน
ถ้าเลิกได้ก็เลิกซะทำอุปกรณ์อะไรเอ่ยมันไม่ดีกับตัวสุขภาพร่างกายและตัวเราติดคุกอีก
โอ้ใช่ไหม
ครับ
โอ้แล้วพ่อแม่เสียใจไหม
พ่อแม่เสียใจอีก
อยากให้ทักทายโดยการเปิดแมสสักทีหนึ่งครับแฟนคลับไม่ได้เห็น
ครับ
เฮ้ยยิ้มยิ้มเยอะเฮ้ยนี่น่ารักนะบอยทุกคนสุดยอดเลยโอเคนะครับใบยอง
ครับ
ยังไงก็ต้องขอบคุณมากเลยวันนี้นะครับไม่ใช่ผมมาเจอกับใบยองอย่างเดียว exclusive กว่านั้นก็มาเจอกับพี่ทหารที่ทำให้เขาโด่งดังมาถึงทุกวันนี้เป็นคนเบื้องหลังว่าเขาคนนั้นเป็นใครแล้วไปเจอใบยองได้ยังไงนะครับพี่แนะนำตัว
สวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
จ่าสิบโทอำพลนะครับเสนธรนาถเป็นเจ้าหน้าที่ชุดปฏิบัติการกิจการพลเรือนของกองร้อยทหารพรานที่ 4911
แล้วผมอยากทราบช่วงนั้นคือจ่าเป็นคนลงพื้นที่ใช่ไหมลงสำรวจ
ครับก็คืออิมรอนเนี่ยนะครับเขาเป็นบุคคลที่ว่ามีชื่อในเป้าหมายของผู้เสพยาเสพติด
เป็นยังไงบ้าง
วันนั้นนะครับผมก็ได้รับภารกิจเป็นใครอยู่ตรงไหนผมก็ได้ชื่อได้บ้านเลขที่มาได้ รูปมาอ๋อไอ้น้องนี้ที่ว่าเดินอยู่ในตลาดพอมาถึงที่บ้านแกก็มาเจอแม่แก
ครับ
ทีนี้แกก็นั่งฟังเพลงอยู่ในห้องนั้นเลยครับห้องที่เราเห็นนั่นแหละ
ครับ
นะผมก็คุยกับแม่แกก่อนตอนแรกนะครับก็แม่แกบอกว่านู่น กำลังเล่นอยู่นะ
อ๋อคือแม่แกชี้เลยเป็นยังไง
ใช่ครับผมก็ทำยังไงดีว่าเดี๋ยวจะต้องรายงานผู้บังคับบัญชาด้วย
อ๋อ ครับ
ผมก็จับโทรศัพท์ในกระเป๋าของผมเนี่ยก็เดินไปเลยไปถึงก็กำลังนั่งทำอุปกรณ์พอดีผมก็จัดเลยบอกเฮ้ยวัยรุ่นทำไรอ่ะเสพยาเนี่ย
เออ อ๋อ โอ้
ไม่ได้เสพผมไม่ได้เสพได้ไงนี่เสพยาแบบนี้เสพยาแล้วผมไม่ได้เสพวันนี้ผมแค่ทำอุปกรณ์
ครับผม <laughs> ตำรวจก่อน
ผมว่าทำอุปกรณ์อะไรอุปกรณ์ยาไอ้ เขาบอก
เขาก็บอกงั้นเลยนะ
ใช่เขาบอกว่าบ้านเพื่อนเขาก็มีตั้งเยอะแยะทำไมไม่ไป ทำไมพี่ต้องมาที่บ้านผม
อืม <laughs>
ก็บอกว่าบ้านเพื่อนเขามีเยอะแยะนะครับผมก็อึ้งเลยทีนี้ก็ตั้งสติได้
อืม ครับ
ว่าออกมาคุยกันก่อนดำเนินการตามกระบวนการนะครับนะสอบถามข้อมูลอะไรต่างๆเอามาตรวจโยงตรวจเยี่ยวหาสารเสพติดในร่างกายชัดเจนเลยครับก็
ครับ แต่วันนั้นพี่พาเขาไปไหนบ้างวันนั้นเออ
เสร็จ
พอจับได้แบบคาหนังคาเขาเลยมีคลิปด้วย นะ
นะครับพอเสร็จจากวันนั้นนะครับเขาเราต้องเข้าใจก่อนว่าเขาคือผู้ป่วย
อ๋อ
นะครับเพราะเขาคือผู้ป่วยเขาผู้เสพไม่ใช่ผู้ขายผมก็บันทึกข้อมูลของเขาผมก็กลับไปรายงานผู้บังคับบัญชาโดยที่ว่าไม่ได้พาเขาไปไหนเลยนะครับให้เขาอยู่ที่บ้านสงบสติอารมณ์ก่อนแล้วก็พูดคุยกันใช้เวลานานมาก
อ๋อ ไกล่เกลี่ยนะอ๋อพูดกัน
นะครับใช่ไกล่เกลี่ยกันว่าน้องต่อไปเนี่ยพี่จะทำน้องแบบนี้นะพาน้องไปทำแบบนี้ทำอย่างนู้นอย่างนี้อย่างนั้น
ในช่วงที่แบบเขาเรียกแม่แม่แม่เนี่ยแม่เขามาช่วยไหมช่วงนั้น
เขา
หรือว่าใครเป็นคนช่วย
คำพูดคำนั้นนะครับเขาไม่ใช่ว่าจะเรียกว่าที่เราฟังว่าแม่แม่แม่
ไกล่เกลี่ย อ
ที่จริงเขาบอกว่าไม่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 แต่ลิ้นก็แข็ง
อ๋อ
ซึ่งเราต้องเข้าใจก่อนว่าตอนนี้บางคนอาจจะเข้าใจว่าเหมือนในโลกโซเชียลบางคนก็พิมพ์อยู่ผมก็เห็นนะผมก็ไปตอบคอมเมนต์ให้เขาอยู่
ครับ ครับ อืม
ว่าทำไมเขาเลิกยาแล้วเห็นร่างกายอาการก็ยังเป็นแบบนั้น
อืม
เพราะว่าน้องเขาใช้ยาหนักเมื่อก่อนนะมันไปืเข้าทำลายระบบประสาทก็จะต้องฟื้นฟูอีกเยอะ
อ ม ครับ
นี่ก็แค่ขั้นต้นนะครับต้องรักษาต่อเนื่องโดยการที่ว่าฉีดยาเกี่ยวกับระบบประสาทแล้วก็กินยา
อืม แสดงว่าตอนนี้ก็ยังรักษาอยู่
รักษาอยู่ครับ
อ๋อ
รักษาอยู่ก็ให้ทุกคนเข้าใจเขาใหม่ด้วยว่าทำไมเขาถึงช้าถึงนั่นให้นึกถึงต้นไม้ที่ว่าตายไปแล้วครับ
อ่าแล้วก็มาฟื้นมาใหม่
นะแล้วก็ฟื้นมาใหม่มันกลายเป็นบอนไซใช้วิธีการบำบัดของเรานะครับก็คือเราใช้วิธีชุมชนบำบัดหลักศาสนาบำบัดพออิมรอนดังก็มีคนมาติดต่อมา
อืม
ผมก็คุยกับพี่เขาทีนี้ผมก็โทรคุยกับพี่เขาผมบอกว่านี่ตอนนี้นะ อิมรอนเขาเริ่มดังแล้วมีคนติดต่อมาแล้ว
ครับ
นะมีคนจะทำทรงทำเสื้ออะไรบ้างผมก็บอกว่าทำได้ผมได้คุยกับพี่แล้วตอนนั้นยังไม่มีใครนะครับ
ครับ
ผมเป็นคนที่ว่ารับผิดชอบอยู่พี่ทำเท่าไหร่ก็แล้วแต่นะครับ แต่ต้องแบ่งเปอร์เซ็นต์ให้อิมรอนด้วยนะเพราะว่าน้องก็เป็นคนลำบากครอบครัวลำบากอยากให้น้องเขาได้มีเงิน
อืม ได้มีเงินมีรายได้มีรายได้
ใช่ครับก็หลังจากนั้นก็เหมือนกับเจ้านั้นก็เจ้าแรกเลยนั่นน่ะเสื้อตัวที่เขาใส่เมื่อกี้เนี่ยเขา
อ่า
pre-order ครับเขาก็ขายได้ 10,300 กว่าบาทแบ่งให้อิมรอนมา 4,000 4,000 ก้อนเล็กเอาไปให้แม่แกตอนนี้สภาพจิตใจมันเริ่มดีขึ้นมาเรื่อยๆ
ครับ
จากคนที่คิดว่าตัวเองด้อยค่าในสังคม
อืม
นะครับแต่ตอนนี้รู้สึกว่าเรากลับมายืนได้ในสังคมอีกครั้งรู้สึกว่าตัวเรามีค่าอยากฝากไว้สำคัญเลยตรงนี้คือเราเห็นอิมรอนเนี่ยเราอย่าไปดูตอนที่ว่าเขาชีวิตแหลกเหลวนะเขาเคยติดยาไปอะไรต่างๆทุกคนมันเคยกระทำความผิดแต่คนที่ผิดแล้ว สามารถกลับตัวได้คนนั้นคือบุคคลที่น่ายกย่องและน่าจะเอาเป็นไอดอลเราอย่าไปดูส่วนเสียของเขาเรามาดูส่วนหลังของเขาว่าทำไมเขาถึงมีจิตใจที่สามารถปรับปรุงตัวเองได้ ตรงนี้นะครับ มันจะเป็นตัวอย่างให้กับคนที่ว่าผิดพลาดไปหรือว่าประชดชีวิตเนี่ยกลับมาอย่างน้อยๆก็พอกลับมาในสังคมเราเนี่ยพร้อมที่จะให้โอกาสอยู่แล้ว
รบกวนพี่ฝากช่องทางในการติดตามของพี่หน่อยพี่มีช่องทางอะไรไหมครับ
ฝากช่องทางในการติดตามนะครับก็จะเป็น TikTok คือดิน55หรือว่าทางช่อง YouTube ก็ตอนนี้ผมเปิดใหม่นะครับช่องเก่าโดนลบไปแล้วก็คือพี่จ่าพาเพลินนะครับสามารถไปติดตามการปฏิบัติงานของเราได้นะครับในการช่วยเหลือพี่น้องประชาชนเนี่ยเราจะมีหลายรูปแบบมากนะครับก็มีคลิปเกี่ยวกับช่วยเหลือพี่น้องประชาชนทั้งนั้น
ขอบคุณมากครับพี่ขอบคุณมากครับผมสวัสดีครับผม
ครับ
ฝากเพื่อนๆทุกคนกดไลค์กดแชร์กด sub กดกระดิ่งกริ๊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 ง Thank you.